ลูก เดี๋ยวท้ายคาบค่อยให้สแกนนะคะ ชีตลองเปิดผ่านๆดูนะว่าหน้ามันครบไหมอะไรยังไงเนาะ หน้ามันกระโดดข้ามไหมมันมีเลขหน้าอยู่ And yeah.
มีที่เปลี่ยนหม้อปะ ฮะที่เปลี่ยน
มาขึ้นเรียน เดี๋ยวเลยมา10 นาทีแล้วเนาะ ฮะ อะไรไหวไหม คาบสุดท้ายละ
ไม่ไหวก็ต้องไหว
ไม่ไหว เรื่องใจเย็นอ่ะวันนี้คือเรื่อง part of speech ถามก่อน ตัวเองเคยเรียนเรื่องนี้มามั้งปะ เคยเห็นเรื่องนี้ไหม part of speech คือเรื่องอะไรลูก มันคือเรื่องของชนิดของคำอ่ะถ้าอย่างภาษาไทยเนี่ยมันมีคำอ่ะขึ้นให้หนึ่งคำก่อน เช่นคำนามอ่ะมีอยู่8อย่าง มันมีคำอะไรอีกบ้าง ที่เรานึกออกชนิดของคำเออ อย่างปากกาโทรศัพท์รีโมทเนี่ยอ่ะเป็นคำนามใช่ปะแล้วคำชนิดอื่นๆอ่ะคำเรียกมันอ่ะมีอยู่8อย่างจำคำไหนได้บ้าง นอกเหนือจากคำนามมีอะไรอีก
กี
คำถามง่ายๆเลยคำวิเศษณ์คำสรรพนามคำ
กริยา
สันธานคำอะไรกันข้างหลังพูดดังๆลูกตะโกนเลยลูกฮะคำอะไรนะเฮ้ยเอาแบบมั่นใจแหมไม่กล้าตะโกนยังไม่ละลายพฤติกรรมเออเอาเถอะ <laughs> อ่ะโอเควันเนี้ยมันก็จะมีคำวิเศษคำนามคำอุทานคำบุพบทคำกริยาเนาะอะไรพวกเนี้ยวันเนี้ยถามว่าจะให้เรียนทั้งหมดเลยไหมไม่จะให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วมันเรียกทั้งชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษว่าอะไรและอยากให้จำ pattern ได้เฉยๆมองปุ๊บรู้เลยอันเนี้ยเรียกว่าอะไรได้ไหมเออแป๊บเดียวเองนักเรียนบางคนเรียนโรงเรียนคอนแวนต์มาน่าจะเก่งช่วยเพื่อนได้นะเนี่ยใช่ป่ะกระโปรงแดงมีใครชอบเรียนภาษาอังกฤษบ้างเนี่ยยกมือสิคนเดียวเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอหรือยังเคอะเขินอยู่ไม่กล้าเปิดเผยตัวตน อ่ะโอเค ค่อยๆดูกันไปค่อยๆดูกันไป Part of speech เป็นส่วนที่เราควรจะรู้นะลูกนะ เออครูแถมให้ไปก่อนอันแรก นักเรียนเรียนมาแล้วแน่นอน นักเรียนรู้จัก a an the ปะ เซตเนี้ยมันเรียกว่าอะไร a an the ชื่อของมันคือคำนำหน้านาม โอเคนะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ article ก็เอาไว้หน้าคำนามเหมือนชื่อมันนั่นแหละ โอเคป่ะ อ่ะ เอาไว้บอกปริมาณทั่วไป แน่นอน a an นำหน้าคำนามที่มีกี่ชิ้น
หนึ่ง
หนึ่งถูกต้องเนาะ อ่ะนะเหมือน a puppy ลูกสุนัขหนึ่งตัว an orange the book pattern ที่อยากให้จำนะ ตัวเองครูขอโทษ เปิดไปหน้า4นักเรียนจะเห็นสิ่งนี้เหมือนกันกับครู ไอหน้าข้างหน้าที่เป็นแบบสะกดคำสะกดตัวพยัญชนะแถมให้นะ
อันนี้เหรอ
เออ อันแรกเนาะคำนำหน้านาม a an the ยังจำได้อยู่ไหมว่ามันใช้ยังไง a an the ถามก่อนคร่าวๆนิดนิดนิดละครูพูดก็จะเข้าใจ อันที่สองคำนามกับคำสรรพนามนะคำนามกับคำสรรพนามคำนามก็คือโต๊ะตู้เตียงไหกะละมัง คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ใช่ไหม หรือคำที่มันเป็นนามธรรม เช่น ดนตรี ความรัก อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือคำนาม คำสรรพนามก็คือ I you we they he she it หรือว่า my your his her their them themselves เยอะแยะมากมาย ไอ้สองอย่างเนี้ยคือคุณน้องเขาเป็นคำนามนั่นแหละ โอเคไหม อันนี้ชนิดแรก แต่พอเรามาเรียนลำดับของคำนางน่าจะไปปรากฏตัวเป็นอะไร เวลาเอาไปเขียนอ่ะคำนาม she จะไปเป็น นี่ค่ะ s ประธานแล้วก็กรรมในประโยคถูกต้องปะเออ นั่นแหละ เช่น people like him เป็นประธานเนาะ คนทั้งหลายเนี่ยชอบเขาอ่ะ ประมาณนี้นะ ชนิดแรกคำนามกับคำสรรพนามก็คือคำนาม แต่น้องจะไปปรากฏเป็นอะไรในประโยค ประธานกับกรรม โอเคไหมลูกอ่ะจำตรงนี้ด้วยนะ มีอยู่ในนี้อ่ะถัดมาคำกริยา ตัวที่สองคำกริยาคืออะไร มันให้content ข้อมูลอะไรกับเราคำกริยา หรือ verb ให้ action ถูกปะ เออ บอกว่าประธานทำอะไร ถูกไหมอ่ะ มันจะมีทั้ง verb ที่ต้องการกรรม กับ verb ที่ไม่ต้องการกรรม verb ที่ต้องการกรรม เช่น make เนี่ยเห็นปะเออ ถ้าครูพูดว่า she make หนูจะรู้เรื่องไหมว่า she ผู้หญิงคนนั้น make ทำอะไรวะ ใจความไม่สมบูรณ์ อ่ะ อย่างเงี้ยเรียกว่าต้องมีกรรมมาต่อท้าย อ๋อ she make some cakes, she make some cookie อ่ะ มันคืออันแรกกริยาต้องการกรรมกริยาไม่ต้องการกรรมนะคะ มีเหมือนกัน มีแค่ประธานกับ verb แค่นั้นจบปิ๊ง รู้เรื่องแล้ว เช่น ตัวอย่างเลยค่ะ My sister jogs. Jog แปลว่าอะไร jog jogging jogs วิ่ง ใช่ไหม วิ่งเหยาะๆได้ใจความแล้วพี่สาวไป jogging จบ หรือ he likes her แบบนี้ต้องการกรรมมารองรับไหม likes ถ้าครูพูดว่าเขาชอบ หนูจะรู้ไหมพูดถึงอะไร เขาชอบเลย ก็เลยต้องใส่กรรมไปด้วย เขาชอบเธอ เนาะอ่ะ และทีนี้เท่าที่หนูเห็น verb จะอยู่ตรงไหนลูก ดูจาก pattern น้อง verb จะอยู่ตรงไหน
ตรงกลาง
หลังประธานไหม ที่เขาเรียกว่าภาคแสดงอะภาษาไทยอะที่เราเรียนอะภาคแสดงเนาะหลัง verb นะคะหรือ verb ขึ้นประโยคเลยก็ได้ ถ้ามันเป็นประโยคคำสั่งคำแนะนำเนาะเช่น call me เอ๊ะโทรหาฉันสิ หรือ oh, be here at 9 o'clock มาถึงนี่เท่าไหร่เออหรือ don't be late อย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นประโยค แต่เป็นประโยคคำแนะนำอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะคำที่สองจบไป แบบที่สามคุณศัพท์ ชื่อภาษาอังกฤษคือ adjective คำย่อคือ adj คุณศัพท์ เอาไว้ขยายรายละเอียดของคำนาม ชีจะเอาไปวางไว้หน้าคำนาม เพื่อบอกเกี่ยวกับอ้วนสูงต่ำดำขาว นี่ สีรูปร่างขนาดและอื่นๆ โอเคไหม pattern ที่อยากให้จำคือ 2 อันนี้ เออ adjective วางหน้าคำนาม เช่น ดอกไม้ ดอกไม้อะไรอะหรือเอาให้เห็นภาพชัดเจน I like roses. ฉันชอบกุหลาบ เพื่อนก็เลยตอบว่า Which color? สีอะไรอะกุหลาบมีเป็นร้อยเป็นพันสีอ๋อ I like pink roses. Pink ก็เป็นคำคุณศัพท์เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะชัดมากขึ้นนะส่วนอย่างที่สอง she she ที่หมายถึงเนี่ยคือคำคุณศัพท์เนาะคำคุณศัพท์เนี่ยจะวางอยู่หลัง verb to be นักเรียนเมื่อ keyword พูดถึง verb to be นึกถึงอะไร มีอยู่3ตัวก็คือ Verb to be คือ แต่งออกมาได้เป็น is am are ไง ตอนนี้ที่พูดเนี่ย ถึงอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย พยายามให้คุยแล้วคุยเข้าใจตรงกันนะ verb be อ่ะ พูดมาแล้วรู้แล้ว is am are โอเคนะ ค่อยๆไปสอง pattern หรือมันอาจจะมีอะไรมาเพิ่มอยู่ข้างหน้าก็ได้ เช่น กรณีข้างล่างนะลูกนะ รถ car รถอะไรอะ fast car เออ เพิ่ม article เข้าไป อะ fast car ความหมายเปลี่ยนไหม เปลี่ยน รถเร็วๆหนึ่งคัน บอกจำนวน อ่ะ อันล่างข้างล่าง มี adverb เพิ่มมาอีก really แปลว่า จริง ๆ นะ อย่างมากนะ เออ รถที่มันเร็วมากๆหนึ่งคัน เนี่ย อย่างเงี้ย มันอาจจะเพิ่มมาแบบนี้ได้ สิ่งที่อยากให้จำคือจำ pattern ว่าอะไรอยู่กับอะไรได้ ถ้าจำสิ่งเหล่านี้ได้ นักเรียนจะทำข้อสอบไวยากรณ์ได้นะ ไปยันมหาลัยอะตัวถัดมา ตัวถัดมาคำคุณศัพท์หรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่า adverb อยากให้จำอย่างนี้ เออโทษ ไม่ใช่คุณศัพท์วิเศษเนาะวิเศษ adverb adverb เอาไป add อยู่หน้า verb ท่องแบบนี้ ก็คือเอาไปขยายคำกริยานั่นเองเนาะ adverb adverb เอาไปขยายอยู่หน้า verb แต่ขยายคำคุณศัพท์ก็ได้นะคะอ่ะขยาย verb ยังไง ไป ไปยังไง ภาษาอังกฤษเวลาเขาจะเอาอะไรมาขยาย เขาจะเอามาแปะข้างหน้าใช่ไหมลูก เออ ไป ไปยังไง ไปบ่อยๆ เนาะ หรือเอาไว้ข้างหลังก็ได้ ตัวนี้มัน flexible มาก เอาไปอยู่ตรงไหนก็ได้เนาะ พูด พูดยังไง พูดอย่าง fluently คล่องแคล่วนะคะ หรือว่าอย่างตัวนี้ adverb ขยาย adverb ก็ได้ adverb ขยาย adjective ก็ได้เนาะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาไว้ต้นประโยคก็ได้ เอาไว้ท้ายประโยคก็ได้นะคะอ่ะ ถัดมา บุพบท สรุปย่อๆแล้วกันเนาะ จะได้ไปพักเร็วๆ บุพบทเอาไว้เชื่อมสัมพันธ์กับคำหรือกลุ่มคำเท่านั้น ไม่ใช่ประโยค pattern หลักเลยคือ preposition จะตามด้วยคำนามเสมอนะ in on at under from about with พวกนั้นเป็นบุพบทหมดนะคะ เออ เพื่อบอกตำแหน่งบอกวิธีการหรือบอกเหตุผลอะไรแบบนี้เนาะ บอกที่มานะคะ เช่น to school in July at home เนี่ยนะ
57 นาที
อ่ะ ตัวสุดท้ายคำสันธาน อันนี้ extra กว่าตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้เชื่อมคำ อันนี้เชื่อมได้หมดเลย เชื่อมคำ เชื่อมประโยค เชื่อมกลุ่มคำย่อยได้สละสลวย เช่น นักเรียนจ๋า มันจะประกอบด้วย fanboy เนาะ for and nor but or yet so อันนี้เดี๋ยวค่อยจำ คำสันธาน อ่ะ อยู่ยังไงก่อน เชื่อมตรงกลางสองประโยคใช่ไหม เช่น SOV เนาะ My brother like Tracy. พี่ชายชอบ Tracy มากอะแต่ เนาะแต่ he never say a word to her.
อืม
เขาไม่เคยพูดกับเธอสักคำอ่ะเนี่ยเชื่อมประโยคให้มัน contrast กันเนาะ
อ๋อ
เป็นไรลูก เป็นไรเปล่าข้างหลังอะ ไม่เป็นไร เป็นไรไหม เห็นเลิ่กลั่กอ่ะ ต่อนะต่อนะ เชื่อมประโยคความซ้อน มีใจความสองอย่าง เช่น she brushes her teeth and washes her face. เขาอะแปรงฟันด้วย เออเธออะแปรงฟันด้วย และก็ล้างหน้าด้วยก่อนเข้านอน อย่างถัดมาคือเชื่อมแค่คำเนาะ cake and ice cream เนี่ย เชื่อม verb call and text นะ โทรกับพิมพ์ text หา หรือเชื่อม adjective he wasn't lazy อ่ะหรือ adjective อ่ะ ทีนี้เปิดไปอีกหน้าหนึ่งครูจะให้ทำอะไร เมื่อกี้ครูบอก อยากให้มองปุ๊บแล้วเห็นว่ามันคือ pattern อะไรใช่ไหมลูก อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองแกะ pattern กันดีกว่า อย่างข้อแรก I usually read big novels. ฉันน่ะปกติแล้วฉันน่ะอ่านเนาะ big novels นักเรียนจ๋าพวกจอยลดา read a write ที่หนูอ่านน่ะมัน say รวมกันว่า นิยายถูกต้อง ใครยังไม่ทราบจดไว้นะ
ไม่อยากกิน
เออ มันคือนิยายนะนักเรียนนะอ่ะฮะฉันอ่านนิยายปกติ เขาบอกว่า พอมาเป็นข้างล่างเนี้ย เธอตีความได้ว่าจะเห็นชนิดของคำอะไร ให้เขียนทางด้านขวา อย่างอันแรก I read novels ฉันอ่านนิยาย อุ้ยอันนี้เป็นประโยคจบปิ๊งเลย เราก็จะใส่อะไร มองให้ออกแค่นั้น แค่อยากให้รู้ว่า เราคิดตรงกันไหม เราพูดว่ามันคือสิ่งเดียวกันไหมนะคะ Usually read read แปลว่าอ่านเป็น verb อะไรเอ่ย add ไว้หน้า verb และขยาย verb ได้ adverb ถูกต้อง มันก็จะเป็น adverb plus verb
ไม่ต้องกินตังค์ปะ
เก่งมาก เฮ้ย ใครตอบได้แล้วตอบมาเลยนะ มันจะได้ไปเร็วขึ้นนะ นวนิยายกับ big มันไม่ได้หมายความว่าฉันอ่านนิยายเล่มใหญ่หรืออะไรแบบนั้นนะ มันอาจจะมีความหมายแฝงว่า อ๋อ นิยายฟอร์มยักษ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนักเรียน Big novels novel นิยายเป็นหนังสือ คำนามแน่นอน big ขยายคำนาม อะไรเอ่ยขยายคำนาม อะไรขยายคำนามได้ บอกรายละเอียดของคำนาม adjective บวก noun ค่ะลูกไหวไหม ไม่อยู่ หิวข้าวแหละ ทำไมเด็กห้องหนึ่งเขาดูเรียบร้อยกันจัง หรือว่าเขายังไม่ค่อยรู้จัก นักเรียนเขียนทันไหม ครูเปลี่ยนสไลด์แล้วนะ
เมื่อกี้ไม่ทัน
อ่าเนี่ย
หัวข้อกระเป๋าเอ็มหายไปไหนอะไรนะกระเป๋า
ต่อเลยนะ
กระเป๋าเอ็ม
อ่ะ มา The young men live in a really big houses. เพราะหนุ่มผู้ชายเนาะ young แปลว่าเยาว์วัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนักเรียน อายุน้อยเนาะ เพราะหนุ่มผู้ชายพวกนั้นน่ะเขาอยู่อาศัยในบ้านที่มันค่อนข้างใหญ่หลายๆหลัง เหล่านั้นอะไรดี อ่ะ เคาะมาทีละตัว หนูเห็นชนิดของคำอะไรบ้าง the กับ men อ่ะ and the มันคือ article ผู้ชายคำอะไร คำนามไง ถูกไหม ก็ได้เป็น article บวกนามเข้าใจยัง อยากให้รู้ชนิดของคำด้วยนะคะ men เหมือนข้อแรกรู้แล้ว ผู้ชายคำนามแน่นอน young อะไรขยายคำนามได้ บอกลักษณะ เหมือนข้อเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว เปิดดูได้ adjective ปะ เออ adjective วางไว้หน้าคำนามเพื่อขยายคำนามได้ ผู้ชาย ผู้ชายยังไง อ๋อ ผู้ชายที่อายุน้อยนะ young men เอา in on at under บวกกับคำว่าบ้าน in on at คำบุพ เออ บุพบท preposition เนาะ ดังนั้น preposition เขาจะตามด้วยคำนามไงนะคะ บ้านน่ะ คนสัตว์สิ่งของบ้านสถานที่คำนามแน่นอนนะ big แปลว่าใหญ่ อันนี้เป็นคำบอกลักษณะของบ้าน นี่ adjective เนาะ อะไรขยาย adjective ได้คะ ใหญ่มากๆ ลงท้ายด้วย ly ด้วย adverb เพราะว่าเมื่อกี้เห็นผ่านๆ adverb บวก adjective ได้ ถูกไหมเอออ่ะ ข้อนี้น่าจะง่ายแหละ เห็นมาคร่าวๆ house น่ะคำนามแน่นอน big เป็น เห็นข้างบนไหม มันก็จะได้เป็น adjective บวกคำนามเนาะ มันจะได้เป็นบ้านหลังใหญ่ อ่ะ ดูให้ออก ดูให้ออก อ่ะ ข้อ3 ข้อ3 เขาชอบนะ prefer แปลว่าชอบ ชอบอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมากกว่า ชอบฤดูหนาว winter to summer actually มากกว่าฤดูร้อน actually แปลว่าจริงๆแล้ว จริงๆแล้วเขาชอบอันนี้มากกว่าอันนี้ อันแรกหนูเห็นอะไร pattern นี้ เขาชอบฤดูหนาว He prefer winter ใจความสมบูรณ์ขนาดนี้ ประโยค ประโยค เราจะเห็นว่าเขาให้ดูว่ามันเป็นประโยค เป็นกลุ่มคำชนิดใด เนาะ แล้วมีpattern ยังไง To summer ฤดูกาลเป็นคำชนิดไหนลูก
48
คำเรียก
48
คำนามเนาะ ส่วน to เป็น ข้อนี้อาจจะยาก prepositional กับคำนามนะคะ อันนี้สังเกตไหม เหมือนข้อแรกเลย แต่คุณน้อง actually คืออะไร ลงท้ายด้วย ly อยู่ตรงไหนก็ได้ หัวประโยคท้ายประโยคก็ได้ เหมือนในตัวอย่างเลย
แต่อาจจะมากกว่านี้
เออ เกือบถูก
แล้วครูบอกว่าเดี๋ยวครูจะไปเร็ว
adverb ลูก จริงๆแล้ว
แล้วครูบอกว่าครูจะไปเร็ว
นะคะ adverb นะสามข้อแล้วอ่ะแสดงว่าข้อสี่น่าจะพอตอบได้ จดทันไหมอ่ะถัดมาอ่ะข้อนี้ง่ายเลยนักเรียนน่าจะตอบได้ แจ็คกี้มีผมที่ยาวมากๆ Jackie has very long hair เออ ข้อแรก Jackie has hair แจ็คกี้มีผมครบเลย แสดงว่าเป็นประโยค Very long long แปลว่ายาว จริงๆ น้อง long ขยายผมอยู่เนาะตัวนี้ขยายนาม แสดงว่าคุณน้องคนนี้เป็น adjective อะไรขยาย adjective ได้อีกที very long ยาวมาก adverb ถูกต้อง แสดงว่าอันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้ว long hair ผมนะคะผมคือคำนามแน่นอน อันนี้คือคำนามแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้วางไว้ข้างหน้าคำนามเพื่อขยายเขาก็จะเป็น adjective เหมือนกันเนาะอ่ะต่อเลยนะ ทันนะคะ อ่ะ อีกนิดหนึ่งข้อ อะไรเนี่ย 5แล้วเนาะ โอเค We traveled to a large นักเรียนรู้จักคำนี้ไหม large แปลว่าขนาดใหญ่ ใครยังไม่ทราบจดลงไปบนหัวเลยไม่ต้องเกรงใจ อยากจดอะไรจด เพื่อทำให้เราทราบให้ได้ว่าคำนี้มันหมายความว่าอะไร ระหว่างที่ครูพูด large large ออกเสียงจึท้ายนะ large แปลว่าใหญ่ขนาดใหญ่ เราไปเที่ยวที่ไหนนะมานะ a large European city ไปเที่ยวที่เมืองทางยุโรปอะเมืองนึงกับเพื่อนๆ with friend อ่ะ we traveled เติม ed เป็น past tense เนาะ เราได้ไปเที่ยวมา นักเรียนเห็นอะไร กลุ่มคำหรือประโยค เราไปเที่ยวมาใจความสมบูรณ์ไหม อ่ะสมบูรณ์แสดงว่าเป็นประโยค แต่ประโยคนี้แค่ verb อะเขาไม่ต้องการกรรมไง ต้องบอกก็ได้ว่าไปเที่ยวไหนมา แต่บอกว่าไปเที่ยวมา อันนี้ยิ่งง่ายเลย a city อะ a คือ สิ่งใด article city แปลว่าเมือง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นคำนาม article บวกนาม มันก็วนๆกันอยู่อย่างนี้แหละ มีอยู่8ชนิดนะ city เอาเมือง large แปลว่าใหญ่ แปลถอยหลังกลับมาเนาะ แปลย้อน เมืองใหญ่ เมืองทราบแล้วว่าเป็นนาม large แปลว่าใหญ่ อะไรขยายนามจ๊ะ adjective อันนี้ก็รู้ละ city แปลว่าเมือง เป็นคำนามเนาะ ถ้ายุโรป เป็นทวีป อันนั้นนะคำนาม แต่ European คล้ายๆกับ China เป็น Chinese Japan เป็น Japanese พวกลง East ลงเอียนอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็น adjective แล้ว แปลว่าซึ่งเกี่ยวกับ ยุโรป ซึ่งเกี่ยวกับ Japanese อ่ะ หรือแปลว่าสัญชาติก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณน้องคนนี้เป็น adjective plus noun อ่ะ ข้อสุดท้าย นี่ with friend ตึ๊ด
53
แล้วก็บวกกับก้อนคำนาม เพื่อนไง คำนามแน่นอน with กับเป็นคำอะไร
เราเลิก
เชื่อมคำเฉยๆ
เที่ยง กี่นาทีนะ
prepo
เที่ยง10
preposition มา
ไม่กลับบ้านนะ ฮะ กลับบ้าน
อ่ะ มา
แต่ให้แม่มานะ
ทันไหม ข้างหลัง
อ่า
ทันนะคะเปลี่ยนสไลด์ได้หรือยัง
ไม่ทัน PR
ข้างหลังโอเคไหม อ่ะโอเค ข้อสุดท้ายน่าจะชินบ้างแล้วแหละ อ่ะข้อสุดท้ายไหนลองบอกครูสิ The woman นะผู้หญิงคนนี้ buy bought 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 ซื้อ เนี่ยซื้ออะไรอ่ะมาหนึ่งชิ้น อันนี้ต้องแปลกลับหลัง incredibly beautiful painting painting แปลว่า ภาพวาด อะไรแบบนี้เนาะคำนามแน่นอน beautiful สวย น่าจะ adjective incredibly ลงท้ายด้วย ly แปลว่าจึ้ง amazing มากมากอะไรแบบเนี้ยภาพวาดชิ้นหนึ่งที่มันสวยมาก อ่ะ ตัวแรกก่อน the woman article บวก
นา
ผู้หญิงดูเป็นคำนาม